ครับ ชาวบ้านของหมู่บ้านเราได้เสียที่ดินที่นาให้กับ ม.ทักษิณไป จำนวนมากนะครับต่อมาชาวบ้านเราก็ได้รับการจัดสรรที่ดินคนละ2 ไร่ อาชีพการทำนาของเราก็หมดไปนะครับ กว่า จะตั้งหลักกันได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ ทุกคนในชุมชนเรา ต่าง หันมา ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับอยู่แบบพอเพียงพอกินพอใช้ และช่วยกัน หาความคิดช่วยกัน สร้างกิจกรรมด้านอาชีพขึ้นมา จนได้ ตั้งหลักได้ มีอาหารที่มั่นคงนะครับ จน ลูกหลาน อยู่กัน อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมาครับ กำต้น ให้ทำงานว่าพัฒนาได้ครับสิ่งที่ด้านนี้ก็ใน พาชาวบ้านมาพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ ซึ่ง เราก็ได้ทำงานอยู่ประจำนะครับ ก็หลายๆคนก็ช่วยกันตกแต่งนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็น โรงน้ำหมักจุลินทรีย์ของเรานะครับที่เราเลี้ยงเองและเชื้อนี้เราจะแบ่งปันให้ชาวบ้าน ไปทุกคนที่สนใจในด้านเกษตรนะครับเราจะนำไปให้พี่น้องเราเนี่ย นำหัวจุลินทรีย์นี้เพื่อไปทำปุ๋ยหมัก ครับแหล่งน้ำนี้นะครับเกิดขึ้นจากการร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องเราชาวบ้านเรานะครับโดยที่เราไม่ใช้เงินทุนของรัฐเลยเพื่อเป็นที่เก็บกักน้ำเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำอนุรักษ์ปลานะครับ ที่นี่จะเป็นแหล่งอนุบาลปลาเป็นแหล่งอาหารของพี่น้องชาวบ้านเรานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแหล่งอาหารในชุมชนนะครับเลี้ยงปลาเราใช้ประกอบอาหารเวลา มีการทำกิจกรรมในชุมชนร่วมกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อปลาที่ตลาดนะครับเรามีปลาสามารถประกอบ เลี้ยงชาวบ้านประกอบเป็นอาหารเลี้ยงชาวบ้านได้เลยนะครับ ครับ นี่ก็ รังผึ้งเป็นแหล่งเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านเรานะครับเรามีกลุ่มเลี้ยงผึ้ง ซึ่งเมื่อก่อนกลุ่มนี้ จำเป็นต้องเลี้ยงผึ้งเพราะว่าเรามีที่ดินทำมากินจำกัดนะครับ ก็ตั้งเป็นกลุ่มเลี้ยงผึ้งกันมา กลุ่มนี้จะมีรายได้เกี่ยวกับการขายน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเราก็ตัดรายได้เข้ามากองกลางของหมู่บ้านนะครับเพื่อจะ สร้างรังผึ้งไว้เป็นส่วนกลางเพื่อจะให้คนภายนอกเข้ามาเรียนรู้ด้านนี้อีกอย่างหนึ่งครับ
สมาชิกรวมกลุ่มรวมตัวกัน มาปรึกษาหารือว่าเราทำยังไงก็ได้จุดนี้เราจะได้มาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราคิดทำปุ๋ยทำอะไรกันก่อนปุ๋ยจุดนี้เราหาของในบ้านนะคะมาทำมีขี้วัวมีขี้แพะมีสิ่งที่ว่าเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นปุ๋ยได้ค่ะ เอาปุ๋ยตัวเนี้ยมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านก่อนตอนแรกนะคะ ไอ้ไป คนในหมู่บ้านนะคะ มารวมกลุ่มกันได้จุดเริ่มต้นตรงนี้มาเป็นกลุ่มได้แล้ว ผลผลิตที่ได้มาที่เราปลูกตรงนี้ได้สมาชิกทุกคน มาหากินได้แล้วก็เอากลับบ้านไปต่อยอดได้เรื่อยๆค่ะแล้วปุ๋ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำต่อยอดจากที่นี่แล้วก็ให้สมาชิกในบ้านต่อยอดไปเรื่อยๆ ค่ะแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านเองได้แล้วก็เอามาปลูกที่นี่ นะคะ แล้วผักสวนครัวที่เราทุกคน มาปลูกกันที่นี่ค่ะ เอาไปกลับกินที่บ้านแล้วก็ เอาไปเหลือจากเอาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนจากข้างบ้านและในหมู่บ้านและบ้านข้างเคียงอะค่ะ ผลผลิตของหมู่บ้านนะคะสร้างความมั่นคงให้กับคนหมู่บ้านและก็คนใกล้เคียงค่ะ เนี่ยแบบนี้เอ้า
ครับที่ผ่านมาเราก็ได้จัดกิจกรรม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งได้ มีการทำกราฟตัวชี้วัด เกี่ยวกับความสุขแต่ละด้านของในหมู่บ้านเรานะครับก็ได้ 92% ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่อยู่เย็นเป็นสุขมากนะครับก็นั้นเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง ว่าในหมู่บ้านชุมชนของเรา ได้ ทำหลายๆอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ ทุกด้าน ก็ชาวบ้านโดยรวมก็ไม่เดือดร้อนนะครับใช้ชีวิต มีความสุข อยู่กับครอบครัวบ้านที่เราได้ไปเยี่ยมชมนะครับ บ้านทุกหลัง จะมีการปลูกผัก ไว้กินเองนะครับ ปลูกผักเลี้ยงปลาและทำอาชีพเกษตร เกือบทุกหลังเลย ก็จะที่เหลือก็จะแบ่งปันกัน นะครับเหลือจากการแบ่งปัน ก็ ขายบ้างเพื่อ นำเงินมาซื้อของ ที่จำเป็นใช้ในครัวเรือนนะครับวันนี้ก็ เป็น แบบ อย่างหนึ่งที่ว่าทำให้เห็นว่าหมู่บ้านของเราอยู่แบบพอเพียงและอยู่เย็นเป็นสุขจริงๆครับ
ป้าก็คิดว่าวันนี้ตึงป้าก็เห็นว่าโยแก่บ้านตึงก็เลยทำผสมผสานได้ปลูกผักปลูกไรให้โลกโลกล้านล้านกินไรเลือดจะกินกับป้าได้ขายทุกวัน มีผักกาดหน้าผักกาด ข้าวตัวควักยาวแตงกวาไรป้าก็มีรายได้ทุกวัน ตึงว่าป้าไม่มียางจะตัดต้นนี้ตึงว่างต้นไม้ไปย้ายป้าก็ทำให้ได้รายได้ให้ได้ทุกวันที่ว่าป้าทำได้ค่ะ
ครับ ก็จากการรวมกลุ่มของชาวบ้านเราเพื่อความรักความสามัคคีครับเพราะเรา เน้นในด้านเกษตรอยู่แล้วก็รวมกลุ่มกันจัดกิจกรรม แต่ละบ้าน บ้านใครจะปลูกผักหรือทำไร่ ขุดดินเยอะๆ ก็จะไปช่วยกันออกแรงกันปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะครับก็ ไม่ได้ ทำคนเดียวทำหลายคนทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่บ้านในชุมชนเรา พอได้ผลผลิตออกมาเราก็แบ่งปันกันไปนะครับ จากการที่ผมได้ไป อบรมผู้นำต้นแบบที่จังหวัดยะลานะครับ เราก็ได้ มาขยายมาสร้างครูชุมชน ของหมู่บ้านอยู่ เริ่มจาก ข้าวครัวนะครับ พอข้าวครัวประสบความสำเร็จ คนไหนสนใจด้านเกษตรเราก็ขยายไปบ้านใกล้เคียง จน ตอนนี้ ผู้นำต้นแบบของเราก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะ มีคนสนใจเยอะขึ้นครับ กิจกรรมเกี่ยวกับความ
เนี่ยแบบนี้เอ้า
สามัคคีนะครับร่วมแรงร่วมใจภายในชุมชน ก็มีอยู่หลายกิจกรรมด้วยกันนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมสร้างฝาย เพื่อชะลอน้ำนะครับ น้ำใช้ในฤดูแล้งครับการสร้างฝายได้ถึง20กว่าตัวเนี้ยก็ได้จากความร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้านภายในชุมชน ก็เคยเกิดปัญหาแล้วตระหนักถึงปัญหาแล้วก็ ออกแรงกันทุกคน มาช่วยปรับเปลี่ยนกันมาสร้างฝายได้ถึง20กว่าตัวครับแล้วกิจกรรมที่2ก็รดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับอันนี้เราก็ ทำประจำทุกปีนะครับมีผู้เข้าร่วม แต่ละครั้งไม่น้อยกว่า 400-500 คนนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา สถานที่สาธารณประโยชน์เก็บขยะริมถนนหนทางอะไรแบบนี้นะครับเราก็ทำกันประจำ ครับก็ทุกคนก็ ตั้งใจทำงานนะครับไม่มีใครที่ จะไม่ช่วยเหลือนะครับก็เป็นอย่างนี้ มาโดยตลอดครับ เรื่องการใช้กฎระเบียบของชุมชน เพื่อมาควบคุมความสงบเรียบร้อยในชุมชน ก็ กฎระเบียบของเรา เราทำประชาคมเพื่อเสนอออกกฎระเบียบกฎนี้มาจากชาวบ้านนะครับ ออกแบบจากชาวบ้านว่าหมู่บ้านเราเคยผิดพลาดอย่างไร และต้องการจะควบคุมอย่างไรก็ให้ทุกคนเสนอกฎระเบียบขึ้นมานะครับ พอทุกคนออกกฎของตัวเองแล้วก็ต้องถือปฏิบัตินะครับ ซึ่งการออกระเบียบกฎ ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ออกกฎระเบียบมาก็ไม่มีผู้ใดฝ่าฝืนนะครับเพราะว่า เท่ากับตัวเองได้สร้างขึ้นมาเองนะครับมันก็เป็นอย่างนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาโดยตลอดครับ ในด้านกองทุนสวัสดิการของหมู่บ้านชุมชน เราก็มีกองทุนสวัสดิการ เกี่ยวกับด้านการปันผลของกองทุนเงินล้านนะครับอันนี้ก็ ปันผลมาทุกปี แล้วก็ ทุกคนก็ได้เก็บออมรอมริบเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ ทุกๆเดือนเราจะรับเงินฝาก นะครับแล้วก็พอสิ้นปีเราก็จะปันผลทุกปีแล้ว ก็จะมีของขวัญ จากกองทุนสวัสดิการของเราให้กับสมาชิก ทุกคนนะครับแล้วก็เราก็มี กองทุนส่วนกลางของหมู่บ้านอยู่ด้วย เพื่อไว้ใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านนะครับอันนี้เราก็ ไม่ต้อง ขอระดมทุนจากชาวบ้านเวลามีกิจกรรมเพราะเรามีกองทุนส่วนกลางอยู่แล้วครับ ทางหมู่บ้านเราก็จะมีมาตรการเฝ้าระวังเกี่ยวกับโควิดนะครับเจ้าหน้าที่อสม.จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมที่จะทำมานะครับแล้วก็มีมาตรการ ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้น เช่นใส่หน้ากากเวลาออกจากบ้าน เจลล้างมือเวลาสัมผัสสิ่งต่างๆก็มาใช้เจลล้างมือตลอดนะครับแล้วก็กลับบ้านก็อาบน้ำเปลี่ยนผ้านะครับก็ทุกคนในหมู่บ้านก็จะ ทำแบบป้องกันตัวนี้ตลอดทุกคนนะครับ
อสม.ของหมู่ที่8นะคะก็มีการเฝ้าระวังของโควิด คืออสม.แต่ละคนก็จะมีการรับผิดชอบในหน้าที่นะคะคือมีการส่งรายงานเดือนละ2 ครั้งรายงานโควิดนะคะ มาในหมู่บ้านก็จะมีการ ให้อสม.ในเขตรับผิดชอบเข้าไปสำรวจ เสร็จแล้วก็จะมีรายชื่อมาส่งต่อที่ผู้ใหญ่บ้านค่ะ เสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านก็จะส่งต่อรายชื่อต่อที่อำเภอ เราจะเฝ้าระวังคนที่เข้าออกหมู่บ้านอย่างน้อย14 วันค่ะ
กา สำหรับบ้านหน้าป่าไปซื้อของร้านกาก็จะเอาไว้เลยให้จัดจดไป เอาไว้เลยจดไป ไอ้แม่กาหยิบไอ้แม่ก้าวไปหยิบเอง ซึ่งเป็นมาตรการของหมู่บ้านเพื่อ ลดความเสี่ยง
ครับ ก็ พามาดูอีกเรื่องครับ การรักษาแนวตลิ่งลำคลองนะครับ โดยการปลูกไม้ไผ่เพิ่ม แล้วเว้นไม้ต้นใหญ่ไว้นะครับ เพื่อดักหน้าดิน การพังทลายของหน้าดิน ครับแล้วไม้ที่เราปลูกไม้ไผ่เนี่ย ใบไม้อะไรที่ร่วงหล่นลงมาเราก็นำไป
เนี่ยแบบนี้
ทำปุ๋ยหมักนะครับเพื่อบำรุงดินต่อไปแล้วก็ ต้นไม้ไผ่เนี่ยเราก็นำไป ใช้ประโยชน์ได้อีกหลายเรื่องเอาไปทำเป็น ปักเป็นแปลงตัว ฝักยาวเอาไปปักเสา แตงปักแตงอย่างนี้ครับ แล้วก็พาไปตามเครื่องจักสานนี่ก็มันเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งและต้นไม้ที่ใหญ่แล้ว ต่อไป ตกเป็นมรดกของลูกหลานนะครับ ก็จะได้มีคุ้มค่ามากและจะเพิ่มความชื้นในดินนะครับ ทำให้น้ำแห้งช้าก็มีความชื้นอยู่ริมคลองอยู่แล้วนะครับก็นี่เป็นสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่ง ที่ในชุมชนเรา อนุรักษ์รักษาไว้ว่าจะไม่ทำลายต้นไม้ริมคลองนะครับนี่เป็นหลักของชุมชนเราเลยนะครับ